สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูผักสลัดนะครับ เป็นผักสลัดที่ปลูกลงดิน ในช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้จะพามาดูบรรยากาศบริเวณรอบแปลงผักนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เป็นผักสลัดนะครับ สวยงามสีเขียว เขียวอ่อนนะครับ นี่ดูครับ คนไทยก็จะเรียกผักกาดขาว ผักกาดหอมนะครับ คนไทยจะเรียกผักกาดหอม หรือเรียกผักสลัดก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตระกูลสลัดนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้คือแมลงไม่เข้ามารบกวนเลยนะครับ เป็นการปลูกแบบบ้านๆ นี่ครับ กรอบอร่อย ระยะการปลูกอยู่ที่ประมาณนับแต่หยอดเมล็ดนะครับ จนต้นกล้างอกออกมาลงแปลงแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ หกสิบ วัน ก็สามารถเก็บทานเก็บจำหน่ายได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ